จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาทำน้ำพริกคั่วหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนอื่นนะ เรามาต้มหมูก่อนเลยค่ะ ให้ใช้เป็นหมูเนื้อแดงส่วนไหนก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนได้เลยค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าจะหั่นแบบไหนได้เหมือนกันหมดเลยนะนำมาต้มค่ะ2 ขีดนะอุ๋ยจะใช้หมูวันนี้2 ขีดค่ะ อุ๋ยจะต้มไว้ประมาณนะ20 นาทีค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วนะอุ๋ยก็จะช้อนฟองออกค่ะ นี่ครบเวลา20 นาทีแล้วค่ะ อุ๋ยก็จะมาช้อนขึ้นค่ะ ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ส่วนน้ำต้มหมูนะอุ๋ยก็จะเอาไว้ทำแกงจืดกินคู่กับน้ำพริกเลยค่ะ การต้มหมูอุ๋ยก็ต้มให้ดูแล้วเนาะให้ใช้เป็นหมูอะไรก็ได้นะ เราต้มค่ะ และพักไว้ให้สะเด็ดน้ำรอให้เย็นค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมไทยค่ะอุ๋ยจะใช้ทั้งเปลือกเลยนะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ตากแห้งเนาะอุ๋ยจะใช้กระเทียมค่ะ50 กรัม หอมแดงค่ะ100 กรัมค่ะ ส่วนพริกนะ ไทยทานเผ็ดใช้เป็นพริกแห้งจินดาแบบอุ๋ยเลยค่ะ50 กรัมนะสำหรับใครที่ไม่ทานเผ็ดนะ ให้ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงค่ะพริกแห้งนะพริกชี้ฟ้าแดงนี่ค่ะเขาจะไม่เผ็ดนะ ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงผสมค่ะ ก็อาจจะลดปริมาณของพริกแดงจินดาลง แต่ชั่งรวมกันแล้วให้ได้50 กรัมนะ ครึ่งขีดค่ะ มะขามเปียกค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นค่ะตอนนี้นะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะ และเปิดไฟค่ะ ให้เปิดเป็นไฟกลางก่อนรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ ช่วงที่เรารอน้ำมันร้อนนะอุ๋ยก็จะเอากระเทียมไปตำค่ะ เราก็มาทอดนี่เลยค่ะ ถ้าเกิดใครใช้พริกเม็ดใหญ่ผสมด้วยนะ ก็ให้เอาพริกเม็ดใหญ่ของเราค่ะ หั่นเป็นท่อนเนาะจะได้ทอดง่ายค่ะ ทอดค่ะพริกให้เหลืองค่ะ เห็นไหมสีเขาเริ่มเปลี่ยนไปนะ สีเขาจะคล้ำขึ้นนะคะ ให้หมั่นคนค่ะ และช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเจียวหอมนะผมก็จะโรยค่ะเศษออกให้หมดก่อนนะ นี่ค่ะ แล้วใส่หอมแดงลงไปเจียวเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเหลืองได้ 50% แล้วนะ เราก็ช้อนขึ้นก่อนเลยค่ะ วิธีง่ายๆเลยนะ เรา เจียวให้หอมของเราเหลืองเร็วนะ เราช้อนขึ้นมาก่อนเลยค่ะ1 รอบ นี่ค่ะ นี่นะเราก็ช้อนขึ้นก่อนเลย เรามาเจียวกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ ช่วงรอนะ เราจะรอให้หอมของเราค่ะ เขาคลายความร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงที่รอเนาะเราก็มาเจียวกระเทียมเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองเนาะประมาณ 80% แล้วค่ะ เราช้อนขึ้นเลย เมื่อเราช้อนกระเทียมนะเราก็ใส่หอมค่ะลงไป ทอดใหม่เลยค่ะ สังเกตดูนะว่าหลังจากเราใส่ไปรอบสองค่ะ เขาจะเหลืองเร็วมากเลย เราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ส่วนประกอบของน้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำหมูค่ะไปปั่นนะ ให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ใส่เครื่องปั่นได้เลยนะสำหรับใครไม่มีเครื่องปั่นนะ ก็ให้นำมาสับให้ละเอียดก่อน แล้วเราก็ค่อยนำไปตำค่ะ นี่ค่ะพริกที่เรานำไปทอดเมื่อสักครู่นะ เราก็นำมาปั่นเลยค่ะ หรือจะตำก็ได้นะ ตามสะดวกเลย นี่ค่ะ หอมและกระเทียมค่ะ ที่เราทอดนะ เราก็นำไปปั่นเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ ให้เทน้ำมันออกเลยนะแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เป็นหมูค่ะ หมูสับ หมูที่เราปั่นแล้วนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะเติมน้ำลงไปนะคะ นี่นะหวยจะใส่น้ำค่ะ ประมาณสัก5ช้อนเนาะ ตอนที่เราปั่นนะสังเกตค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันแห้งอยู่แล้วนะ แต่ทีเนี้ยเราจะคั่วเพื่อให้หมูของเรามีความหอมค่ะ สังเกตดูนะว่าเขาเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วค่ะ เขาเริ่มแห้งแล้วนะ ความหอมก็มาค่ะ หลังจากที่เราคั่วจนแห้งนะ เกือบกรอบเลยนะแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดทำน่าจะเห็นได้ชัดเลยค่ะ เราสับขึ้นก่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะอุ๋ยก็จะปิดไฟไปก่อนแล้วนะ เรามาใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ อุ๋ยจะใส่ประมาณ1ช้อนนะ หรือใครที่ทำแล้วชั่งเอาไว้อะตวงอะอุ๋ยก็จะใส่ประมาณ50กรัมนะ ครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้อุ๋ยชั่งไว้1ขีดนะ อุ๋ยก็จะใส่แค่ครึ่งหนึ่งก็50กรัมค่ะ น้ำปลาค่ะ อุ๋ยจะใส่น้ำปลานะ ประมาณ2ช้อนค่ะ และเกลือค่ะ1ช้อนชา และเติมน้ำค่ะ อุ๋ยจะเติมน้ำไปประมาณสัก1ช้อนนะ และน้ำตาลทรายค่ะอุ๋ยจะใส่น้ำตาลนะอุ๋ยก็ชั่งมาให้ละ40กรัมค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะอุ๋ยจะเพิ่มเกลืออีกสัก1ช้อนชานะ น้ำพริกอุ๋ยจะออกเค็มนะ อมเปรี้ยวแล้วก็อมหวานค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกที่เราปั่นแล้วนะ หอม กระเทียมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตามด้วย หมูที่เราปั่นเรียบร้อยแล้ว คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็ผัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะ ใครชอบกินแบบแฉะๆหน่อยนะ ก็ให้ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันที่เราทอดพริกทอดกระเทียมเมื่อสักครู่นะ ลงไปเลยค่ะ และเติมน้ำค่ะ สำหรับใครที่ชอบแบบ มีน้ำแบบแฉะๆนะ ใครชอบแบบแห้งก็ไม่ต้องใส่นะ เราคั่วได้เลยค่ะ ให้เราชิมรสเลยนะ เราสามารถปรุงเติมแต่งรส ขั้นตอนนี้ได้เลยนะ อันนี้ถือว่ามันเปรี้ยวนำนะ หรือก็จะเติมเกลือลงไปค่ะ อีกสัก1ช้อนชานะ ผัดเค็มค่ะ ให้เป็น เปรี้ยวอมเค็มนะ แต่ไม่หวานนะอุ๋ยอะ เรื่องของรสชาตินี่สามารถปรับแต่งกันเองได้เลยนะ ใครชอบกินออกหวานก็เติมน้ำตาล ใครชอบกินแบบเปรี้ยว ก็เติม น้ำมะขาม นี่แต่เราต้องเอาออกเค็มนำหน่อยนะ เพราะเราไปทานคู่กับผักค่ะ จะได้ไม่จืดนะ เราก็จะได้น้ำพริกผัดหมูค่ะ ง่ายๆเลยนะ ดูเหมือนจะยุ่งยาก แต่บอกเลยว่าทำไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ หลังจากที่อุ๋ยผัดมันแห้งแล้วนะ ก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับวิธีการทำน้ำพริกคั่วหมูของก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ